สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ สำหรับเช้านี้ส พาโชคก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมานำเสนอพี่น้องคือเก่าแล้วครับ เมื่อนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับหลานที่เพิ่น ทำบุญบ้านมาใหม่ๆมันมาเนี่ยแหละครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีครับ เพราะว่าเฮ็ดบุญบ้านใหม่ยามใดเพิ่น มักสิมีโชคครับถ้าเพิ่นฝันยามใดก็ออกทุกงวดครับ เพิ่นก็เลยบอกให้ฟังว่า เพิ่นฝันดีแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็พี่น้องก็ลองมาฟังเบิ่งครับ
ก็เลยว่ามักเลข7วันนี้ต้องมี7
อืม
แต่ที่7หยัง หนูมักอะเลข7หนูเห็นคักปลามี7ไหมปลาตะเพียนไงสองตัวอยู่ในคลองงามงาม
อ่า
หนูเลยว่ามักเลข7
บัดนี้ ตั้งแต่เฮ็ดบุญบ้านมานี่ฝันนี่แหละที่
นี่ล่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าค่อยกับไอ้รวมไปไอ้รวมได้ปลาตะเพียนไงสองตัวเนี่ย
อืม
เจ็ดเลื่อมยุบยุบอยู่ ก็เลยว่าเลขนี้ต้องมี7แต่ที่7หยัง
แต่ว่าเจ็ดนี่คิดว่ามีเนี่ยที่
แม่เนี่ยมี7แน่เลยแต่ที่7หยัง
อืม ในป่าสองตัวตี
แม่นโตงามงาม
ห้วย คันสองตัวมันก็72เท่านั้นแหล้วเนาะ
ห่วยเขาก็เลยถามปูว่าเลขบึ้งกัน
เลขเบิ่งมัน7กับ2เนี่ย
7หนูเลยว่าเลขปูซื้อไว้ว่า72จ้ะ
อืม แต่ว่าสวยที่เลขตัวนี้สวยอยู่
หนูในใจหนูว่าหนูมา75 72
อืม
เพราะว่ามือจับเอาเด้มันเป็นหาเด้ใจก็เป็นหาเนาะปากก็เป็น7 7 7 5 7 2
ห้า 75ก็ได้72ก็ได้แต่ว่า
นี่ล่ะที่ซื้อสองตัวนี่ล่ะ
เลขเจ็ดมันเป็น
ที่ถือบ่ถือแล้วก็ยา
แต่ว่าเลขเจ็ดมันเป็นเลขดังเด้เลขดังอย่างที่
มากหลาย
เลขปูนี่หรอวะว่ามันเลขดังมาจากทั้งเงินเพราะว่าเจ็ด เลขปูนมา สามมาสี่มาเจ็ดเด้
แต่เจ้าของนี่มัก75ใจเจ้าของ
อืมแต่ตามความฝันมันสิเป็น72ที่มัก72กับมักที่
72 72 72เนี่ยมันเป็นเลขวันซื่อๆดอกแต่แบบว่าเขาจะว่า 1วันอาทิตย์2วันจันทร์นะ
อ๋อเป็นเลขวัน อ
มันเลยืว่าใส่72หนูเลยว่าเลขปูลินก็ได้มา72
ม แต่ว่าเลขวันจันทร์นี่ถ้าเลขออกวันจันทร์นี่มันสิมีตัวเด่นก็มีหกมีสี่มีสองมีเจ็ดไปจังซี่
แต่หนูมัก 75 ตัวเดียว
เก้าก็มีอยู่
มัก75 ตัวเดียว
มันก็ว่าแน่แล้วก็เป็นไปได้หมดเนาะ
เนาะ
<laughs> ทุกอย่างเป็นไปได้คือว่านะ
แต่ว่าเจ้าของเนี่ยบ่มั่นใจแต่ว่าเจ้าของเนี่ยมัก75
อืมอืม
ส่วนมากที่หนูบอกปูแหละขั้นบ่ออกขึ้นก็ออกลง
อ่า
ถ้าเจ้าของมักเห็นว่างวดนั้นหนูมักมันก็ออก
จะเกี่ยวกับบ้านฝันบ่งวันนี้
เกี่ยวกับบ้านบ่ฝัน
อืม
กับบ้านนี่บ่ฝัน เพราะบ้านหลังที่หนูอยู่เพิ่นเงียบๆแม่แบบเพิ่นบ่มัก
ภูมิบ่ดีคือหลังนี่ติ
ดีอยู่แต่เพิ่นบ่มักเลขเพิ่นบ่มักเล่นเลขจ้ะ
ดีคือกัน โอ้เพิ่นบ่มักเลขเพิ่นบ่มักเลข
แต่บ่ภูมิอยู่ดีเพิ่นก็ดีเพิ่นมักให้โชคดี
มักให้โชคโอ
อันนั้นเพิ่นเงียบๆเพิ่นเฮ็ดแต่บุญ
้ หลังนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะนี่
219เนี่ยมันออกงวดที่หนูบอกกันเด้
219นี่ออกมาแล้วเด้เนาะ
เออก็เลข19ที่หนูฝันว่าได้เฮ็ดบุญเฮือนนั่นเด้มันก็ออก19ล่างหรือ19บน เออ หมู่ที่ 11
219/4-5 หมู่ที่ 11
บ่ซั่นก็สิออก11ไปซั่นเลขมันคือสิเบิ้ลบ่เฮ้อนี่ล่ะ
มันก็
บ่ 77ก็75สองตัวนี่ล่ะ
แต่ 777นี่สวยเด้จอย
77กับ75ที่เจ้าของมากว่าต้องติด 7เพราะว่างวดก่อนหนูฝันเห็นยายเฮว่าเอาเนื้อมาให้หนูอายุเพิ่น5115หนูบอกไปซื้อเพิ่นกระถึกเด็กน้อยมาส่งน้ำแข็งนี่เขาก็ถึกน้ำ
อ๋อ อันนี้บกรวมอายุเท่าไหร่ปีนี้
ไอ้ร่องอายุเท่าใดไอ้ร่อง50 56ปะ เจ้านะ เออ47
อ้าว47เต็มบ่
คือสิเท่าเลยวันที่
47เต็มแม่นบ่
นั่นถึงว่าหนูเลขไม่เจ็ดเป็นนี่พี่บอกคนคนบอกขึ้น
47 ก็อ้าว อ้าวมันก็สิ
หนูว่า75หนูมากไง
อ้าว
บอก
46 47 46 47อย่าลืมเด้อ
แต่เรา 47
แต่ว่าเลขนี่มันน่าจะมาอยู่คือ46
46
47นี่ละอยู่แถวๆนี่ละ
นี่ละแต่ว่าขั้นหนูมักอย่างที่มันมักลงแต้มนึงขึ้นแต้มนึง
หรือ บ่
เออ เจ้าและที่เจ้าของมันบ่ค่อยออกเป๊ะดอก
คันซ่ามันก็74ท่านแล้วคัน <laughs> คันว่า
วันนั้นเห็นว่าหนูบอกปูลินไปซื้อที่ปูอะไร20ที่ปูลินว่า20มันออกมาจ่อยบ่ว่านะหนูว่ามันสิออกตัวที่หนูว่านั่นนะ
อ่า จังซั่นล่ะมันมีคนมีเส้นนี่เนาะ
กับบ่ฮู้คือกันถ้าอยากบอกก็บอกโลด
ว่ามันมีเส้นในปูวานมีเส้นนี่มันจังออก อันคนบ่มีเส้นบ่ออกเด้
เพราะว่าเจ้าของมากกันนะ ส่วนมากเขามากๆเนี่ยงวดเมื่อกี้หนูมัก05มันออก15น่ะ
อ่า
มักหลาย05ออก15งวดนี้มักหลาย75บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดแต่ว่ามี7แท้ล่ะ
ส่วนมากมันสิขึ้น
ปลามี7เนาะเรื่องอยู่
ส่วนมากมันสิขึ้นสิลงบ่
ขึ้นแต้มนึงลงแต้มนึง
โอ้ มันก็เป็นไปได้76 7
แต่ว่าหนูว่าการันตีงวดนี้มี7
4 7นี่มีคิดว่ามีปูก็คิดว่ามีอยู่แต่จักสิเป็น7หยังซั่นนะ
มี แต่ว่าเจ้าของนี่ว่าหัวจับเอามาสองตัวเนี่ยเอามือจับเอาแบบ
เอามือจับเอาเนาะ
บ่ได้เอาแหเอาอย่างวานเอามือจับซาวขึ้นมา
แต่มันมีปลาสองตัวนี่ที่ตัวหนึ่งคิดว่ามันสิเป็น
บัดนี้
7227 นี่
ปลาสองตัวเอามาเฮียงกันไว้หนูเลยว่า
โอ้นั่น โอ้
อันมันคืองามแท้ผัวเลยบอกว่ามันแซ่บมันมันหนูเลยว่าบ่77กับ72 75เนี่ยมันต้องมี7
นี่ มันสุดนี่เลยเนาะสุดนี่ละงามคันมันปูนี่ก็77กับ72ไปเสร็จแล้วล่ะ
แม่น หนูเลยว่าปลาปกติมันจะเอาไว้ธรรมดามันเฮียงกันจังซี่แหม
นั่นเห็นว่า
มันที่แม่พี่เพชรมันเอาอันไอ้เรื่องเอาปลามาใส่กันในที่แม่มันได้เรื่องยุบยุบยุบ หนูเริ่มมี7บ่ 72กับ75หนูเลยว่าที่ท่านกับ77เลขเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล 77ถ้าบ่เบิ้ลก็72
อืม อืม
75มีแค่นี้ ถ้าหนูสิซื้อดิหนูสิซื้อ72 75 77
อืม
เพราะว่าถ้าไม่เลขเบิ้ลก็ซื้อแต่77
คือเลขตัวมักเลยเนาะ คือมัก
มัก 7
แต่ว่า มักเจ็ดนี่แต่77นี่เลขงามงวดนี่
77 ถ้าเยสิซื้อเด้อเยสิซื้อ77 72 74
อืม
นั่นเป็นเจ็ดเสียอยู่ไอ้เรื่องแต่ว่าหนูนึกว่าถ้าหนูมากเนี่ยมันจะขึ้นแต้มนึงลงแต้มนึง
นั่น อื ม
เห็นบ้างวันนั้นที่ว่าหนูบอกมันลงแต้มนึงหรือมันขึ้นแต้มนึงเห็นหนูบอกผู้เรียน
นั่นนั่นนั่นมันแบ่งสั้นละ
บ่เสียค่าบึ้งอะหนูว่า
บ้านเลขที่ก็มีสี่พร้อมเอ้า ก็แน่แล้ว74ก็ได้
แต่ว่าแจ็คเป็นยังเจ้าของนั่นมากไหน75เนี่ยว่าจะออกบ่
<laughs> แต่มักแต่ป่านอนเฮี้ยงกันสองตัวนี่แล้วนี่
แต่ว่าหนูว่ามีเจ็ดบ่เจ็ด
72
เนาะ
บ่
สวยดีเนาะ
คู่เด้มันเป็นคู่เด้
มันเป็นคู่ไหม
บัดนี้หนูว่าหนูเงือที่ว่าผัวบ่ใส่อีหยังงมเอามืองมเศร้าเอาได้หั่นน่ะแหมหนูเลยว่า
อืม จับได้รวดติ
75นะ
เออแม่นมือกะหา
บัดนี้เอามาเรียงกันไว้หนูเลยว่า
แม่นมือกะหานะ
มันกับ มือกับหาก็เป็นได้
บัดนี้หนูว่า เอามาเรียงใส่กันไว้หนูว่าต้องเลข77นะ
นั่น
77 75เจ้าของมักจังซี่ตัวรองคือ 72
แมน 77 77 นี่สวย 77นี่สวย
เออ 75เพราะว่า
77 75 72นี่ตัวรอง
อ่า
มักมัก มัก ว่าฮู้ว่าสิออกว่า ลองซื้อเบิ่ง
ลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง
แต่ว่า
นี่แหละ
งวดก่อนนั่นฝันเห็นยายเพว่าเอาเนื้อมาให้
สองมื้อแล้วยังหาก็บ่ฝันหยังเลย
อู้ฝันเห็นคักนะ หนูฝันเห็นปลาชัดๆเลยหนูก็เลยว่ามักเจ็ดมันมีเจ็ดถ้าปลามีหนังมันจะเป็นเลข8เลข9
อันนี้มันเป็นปลาเจ็ดมันต้องมีเจ็ดติ
7
ปลามีเกล็ดนี่ติ
จักสิเจ็ดนะ
แต่สวยดีเลข77นี่สวยงวดนี่คันพูดถึงว่าฐานสิมาเลขเป่า
จ้ะ คันแม่ของซื้อเด้อเจ้าของถือบ่ถือกระสร้างแต่ว่าเจ้าของสิซื้อ77กับ75ตัวรองคือ72
เพราะ นะ72นี่คือตัวร่องมันบ่
จ้ะหนูบ่มักเด่นหนูมักเด่นนี่มี75กับ77
อืม
ไม่นอนเลยไม่นอนเฮียนเลย
อืม มันนอนเฮี้ยงกันคักป่านนี้มันก็ดี <laughs> เนาะ
โอ้ยงวดที่แล้วหนูฝันได้แต่ว่าหนูฝันได้แล้วได้เลขแล้ว แล้วบัดนี้มาฝันขึ้นที่สองฝันว่าได้เก็บเห็ดหอบเอาหอบเอาเห็ด เลข15นะหนูเขียนไว้ล่าง5115เจ้าของจะไปซื้อว่าฝันว่าได้หอบเอาเห็ดแล้วตำรวจก็มาจี้เอาพร้อม้
อืม โอ
บัตรเก็บเห็ดแล้วแล้วผู้จะบอกก็สิบ่ซื้อนะบอกหมูซื้อนะเห็ดหายเจ้าไผลักเอา
ก็สิบ่ซื้อนี่
ก็สิบ่ซื้อค่ะเจ้าของซื้อสิบ่ถือคันบอกหมูสิถือจังซี่นะ แต่ว่าเจ้าของฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยบ่มั่นใจปานใดแต่ว่าเจ้าของผู้ซื้อนี่มาก77กับ 75แค่นี้
อืม แต่งวดที่แล้วนี่ฝันได้15คัก
เทียบหาคักคักคักอีหลี
ๆแต่ว่าหันบ่ซื้อ
บอก อันผู้มาส่งน้ำแข็งเนี่ยได้ถือน้ำเจี้ยอยู่ ฝันว่าเจี้ยน่ะอันฝันดีก็เลยไปบึง อันในฝันทำนายฝันเห็นแต่เลข15แกเลยไปซื้อได้5ตัว <laughs> แกเลยมาถึงน้ำ5,000นะเพิ่น ว่าดีใจนะผู้ใดถือก็ได้ดอกบ่ถือก็เงินเพิ่นเนาะถือก็เงินเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวให้ได้ตรวจลอตเตอรี่
บอกเพิ่นถือเพิ่งมา3 งวดแล้ว อันบอกเพิ่นน่ะเจ้าของบ่ถือก็ว่าเจ้าของน่ะฝันดีแต่ว่าสิบัดสิไปเอาอีหลีมันบ่ได้จังซี่แหมอ๋อคันซื้อนี่บ่ถือก็เลยว่าบ่ซื้อคันซื้อหมู่สิบ่ถือ เขาเจ้าว่าไม่ค่อยอยู่คือมั่นใจแค่ข้าฝันปานนั้นโตคือบ่ทุ่มมาโลด คันแม่นฝันแบบซี่ถ้าบอกผู้อื่นสิถือคันถ้าเจ้าของไปซื้อนี่สิออกตัวใหม่สิบ่ถือก็เลยว่าให้เพิ่นซื้อซะเจ้าของเลยบ่ซื้อมันก็ออกอีหลีปล่อยว่าเลขออก15ล่างอุ้ยออกเต็มๆเลยว่าซั่น คันเจ้าของไปซื้อสิออกตัวใหม่ดิพี่เพชรเพราะว่าเจ้าของฝืนเคยฝืนแล้วหลายรอบแล้วมันบ่ถือ ไปขาดไปแบบไปนั่นดวงเจ้าของ
แต่ว่าถ้าบอกคนอื่นนี่ถือรถติ
ถือถ้าเป็นลักษณะนี้ปูขั้นหนูงวดที่หนูดวงเฮงๆหนูซื้อลอตเตอรี่งวดนั้นหนูถึก30,000ถึกใต้ดินแบบบ่กลับ98ตัวนั้นน่ะหนูเอา98 10ตัวล่างบ่ต้องกลับได้10,000มาถึกบนอีก10,000ได้ต้นอีก2,000แล้วก็มาถึงลอตเตอรี่อีก5 ใบงวดนั้นถึก30,000กว่าถึกข้างบนข้างล่างลอตเตอรี่นะ ถ้าดวงสิเฮงเด้อแต่ว่างวดนั้นฝันดีฝันไปทางใดก็ถือกังถือเขาขังถือเขาอีหยังใช่ไหม
เอาคือว่า วัดกุฎแห่บอกถูกสามตัวพุ่น
ครับสามตัวงวดที่แล้ว
ว่าพระ
395ตรงๆเลยครับ
วัด นี่น่ะ
ครับผม
เห็นแต่เขาเจ้าว่าดอก บัดยามเพิ่นไปซื้อน่ะบ่เข้า
ครับ แต่ว่าคนก็ถือหลายที่บ้านเขาเจ้า บ้านนั้นหนองหง
แต่เขาเจ้าโซกันในตลาด
เขา
ครับ
เจ้ามานั่งเว่าให้ฟังดูเขาเจ้ามาซื้อน้ำปันอยู่เนี่ย เพิ่นก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแม่ล่ะแม่ก็เห็นผู้เย็นแต่บ่ซื้อถ้าเจ้าของซื้อก็บ่คือแสดงว่าคือกันกับหนูเลยตัวนี้ มันจะไปขัดดวงเขาเจ้า ผู้เขาเจ้าดวงดีเขาเจ้าสิบ่ถือเฮาดวงบ่ดีเฮาก็ฝันให้เอานะ <laughs> ฝันแล้วบอกมั่วนะบ่แพงดอกถือบ่ถือก็แล้วแต่เนาะอันนี้เนาะ เฮาบ่แพงความฝัน <laughs> ไปพวกบ่ได้
นี่แหละครับคนดวงดีครับฝันแม่นตลอดครับ
ผู้สิบอก
นี่เพิ่นเดินคันสิเรียกก็เรียกเจ้ฝันแม่นก็ได้ครับฝันแม่นตลอดครับเป็นคนดวงดีครับ
โอ้ย
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับอันนี้คือความฝันก็แต่ว่าเพิ่นก็ฝันดีเพิ่นเป็นคนดวงดีครับพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับสำหรับงวดนี้ให้ร่ำร่ำรวยๆครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆจากทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ